สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกนะครับผมสำหรับใครที่หารถ SUV นะเพราะว่าอาจจะอยากได้ที่เก็บของด้านหลังเพิ่มขึ้นนะครับผมชอบความสะดวกสบายความกว้างขวางของตัวรถเนี่ยก็ต้องแนะนำคันนี้เลยนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Honda CR-V รุ่นย่อย 1.6E คันนี้เป็นรถปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 เลขไมล์ 110,000 กิโลถ้วนๆนะครับผมส่วนราคานะก็ประหยัดไปเยอะมากๆนะครับผมขายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวผมพามาชมสภาพรถรอบๆว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมต่างจากตัว 2.4 อย่างไรนะครับผมมาตามมาดูกันครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
มาครับเรามาเริ่มดูรถคันนี้กันเลยนะครับผมอย่างแรกนะกระจังหน้าของเขานะที่เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำเป็น no black พร้อมโลโก้ Honda นะครับผมก็ดูรวมกันได้สวยงามดีนะครับผมไฟหน้าจะเป็นแบบ LED แล้วก็มีไฟ daytime ให้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผมมีไฟตัดหมอกเนาะเป็น LED มาให้นะครับผมถัดมาดูนี่ ฝากระโปรงเปิดขึ้นมาเลยนะครับผมคันนี้เจ้าของเดิมมีการนำไปติดตั้งโช้คฝากระโปรงมาให้นะครับผมเพราะว่ายังเห็นไอ้แท่งๆอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคก็เพื่ออำนวยความสะดวกเนาะทำให้ฝากระโปรงแบบมันเบานะยกง่ายดีนะครับผมถัดมาดูนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.6 ลิตรให้กำลังสูงถึง 160 แรงม้าดูความเดิมนะสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่ ไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันใดๆนะอันนี้ห้องเครื่องสวยๆแห้งๆนะครับผมถัดมาดูโครงสร้างนะครับ น็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถูกแกะขันไขนะแล้วก็นี่ซื้อ Honda ต้องดูนะครับต้องมีบาร์โค้ดนะครับผมทุกคันนะไล่มานะครับเนี่ยนะดวงประกอบนะรูกลมๆนะครับผมด้านหน้าเม็ดอาร์คคมๆกลมๆนะนี่ไล่ไปเลยสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผมโอเคถัดมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านข้างนะครับผม โอเค น็อตแผงข้างไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับโอเคนะครับถัดมานะครับมาดูกันนี่นะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะเห็นปะ แต้มสีมาร์คสี QC โรงงานอยู่ครบนะครับผมดูแผงข้างฝั่งนี้กันต่อนะครับ โอเค นี่เห็นไหมน็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยถูกแกะคันไขนะ ไม่มีรอยประแจใด ๆ เลยนะครับผม คันนี้โครงสร้างด้านหน้าเดิม 100% แล้ว ถัดมามาดูกันต่อที่ตัวล้อนะครับผม ล้อคันนี้จะเป็นแม็ก two-tone เดิมจากโรงงานนะ ขอบ 17 ซีรีส์ยางจะเป็น 235 65 R17 นะ สภาพดอกยางนะครับผมยังสวยๆอยู่เลยยางเป็นยางปี 2020 ซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ต่อได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมกระจกมองข้างของเขานะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้มาด้วยนะครับผมขนาดก็ใหญ่กำลังพอดีนะครับ ด้ามจับประตูคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถรวมถึงเป็น Smart Keyless Entry ด้วยสามารถล็อกนะครับผม แล้วก็ ปลดล็อกนะครับผม จากด้ามจับประตูได้เลยนะครับ ถัดมาดูสภาพภายในนะครับ สภาพภายใน ต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมสภาพดูดีมากๆนะ เป็น soft หมดเลยนะครับผม และตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการตกแต่งเพิ่มมานะ เป็นลาย Kevlar นะครับผม แม้กระทั่งตรงนี้นะครับ ตรง tweeter นะ ลูกค้าก็มีการไปเปลี่ยนมาให้นะ ก็ดูสวยงามดีนะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะ แล้วก็นี่นะครับกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้า กระจกเป็นออโต้หมดเลยเนาะถัดมาเข้ามาดูนะครับผมสภาพพวงมาลัยนะครับผมไม่มีตำหนิใด ๆนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นคลื่นรับสายวางสายนะครับผมด้านขวาเป็น Cruise Control นะครับแล้วก็ด้านหลังมี Paddle Shift ให้มาด้วย มาดูเบาะของเขากัน เบาะของ CRV เนี่ยก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับผมดูดีนะ แล้วก็นั่งสบายมากๆนะครับตำหนิไม่มีให้เห็นเลยนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า และรวมถึงมี lumbar support มาด้วยนะครับผมโอเค ถัดมา ดูโครงสร้างกันต่อนะ โอเค นี่นะครับ โครงสร้างเดิมๆต้องดูให้ได้อย่างนี้นะครับผมเม็ดอาร์คสวยๆ คมๆกลมๆชัดๆ แบบนี้นะครับผมด้านหน้าน็อตไม่เคยแกะเนาะถัดมาเลยมาดูกันต่อนะครับ ประตูบานหลังนะครับผม โอเค เหมือนกันสวยงามนะบริเวณแผงข้างประตูหลังก็มี tweeter มาด้วยเนาะวูฟเฟอร์มีอยู่แล้วนะ โอเค ถัดมามาดูสภาพเบาะเบาะสามารถพับได้นะ พับง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดูนะ แค่ดึงตัวนี้เลื่อนลงมา แค่นี้นะครับดูสภาพเบาะกันนะครับ นี่นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมสภาพสวยงามไม่มีตำหนิไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำนะ มี ISOFIX มาให้ด้วยนะครับผม ถัดมาดูที่โครงสร้างต่อเลยนะครับ นี่นะครับดูเลยเม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ โครงสร้างเดิมๆ จากโรงงานแน่นอนนะ คันนี้สวยนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ทางด้านท้ายของเจ้า Honda CR-V นะครับผม อย่างแรกที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Honda CR-V ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับผมที่มันจะเป็นเส้นยาวขึ้นไปนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีกล้องมองหลังให้มาด้วย ปัดน้ำฝนหลังเป็นสิ่งจำเป็นแน่นอนต้องมีอยู่แล้วนะครับผมไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศไม่มีจะเป็น shark fin มานะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ 1.6e จะต่างจาก 1.6EL ตรงที่ว่า 1.6EL สามารถคลิกเปิดได้เนาะก็คือมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านใต้นะครับ แต่ 1.6e นะครับผมก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเช่นกันนะครับผมนี่นะครับ บางคนก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องต้องคลิกได้เนาะเพราะบางคนต่อให้มีคลิกก็แทบจะไม่คลิกเปิดเลยนะครับ <laughs> โอเคมาดูกันทางด้านท้ายนะครับผมนี่ผมให้ดูเบาะแถว3นะใช้งานได้จริงนะแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนไซส์ผมเท่าไหร่นะครับถัดมาเดี๋ยวผมให้ดูนะ สภาพของเขานะนี่ที่รองสัมภาระ แล้วก็พรมนี่นะครับเขาติดมาให้อย่างนี้เลยนะเจ้าของเดิมนะทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดขึ้นมาเพราะว่าด้านใต้เนี้ยมันมีล้ออะไรอยู่นะครับผมนี่นะอุปกรณ์อยู่ครบเนาะแม่แรงนะครับผมอุปกรณ์ล้อเป็นล้อแม็กนะไม่ใช่ล้อกระทะด้วยนะอยู่ครบเลยนะครับผมคันนี้นะครับถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับชายล่างนะเปิดขึ้นมานะครับถ้าเคยเกิดอุบัติเหตุมานะมันต้องมีอะไรผิดปกตินะอันนี้สวยๆเดิม 100% จากโรงงานนะครับผมโอเคมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอันนี้แป๊บนึงเนาะ เอาวางขึ้นไปก่อน นี่นะครับดูเลยเห็นไหมสภาพแป๊บนึงนะ ลบได้ไม่มีตำหนิครับโอเคตอนแรกนึกว่ามีตำหนิเนาะไม่มีเลยนะสภาพสวยงามเดี๋ยวผมขออนุญาตพับเบาะหน้าขึ้นให้นิดนึงนะครับ โอเคเบาะแถวหลังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีตำหนิไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำใดๆนะครับผม โอเคนะถัดมา ดูโครงสร้างกันต่อเลยครับนี่ครับ นี่นะครับเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะเม็ดอาร์คคมๆกลมๆชัดๆอย่างนี้นะครับผม โอเคถัดมาเลยมาดูประตูบานสุดท้ายนะเปิดรอไว้แล้ว ไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับผมสภาพสวยงามสมบูรณ์ดีนะครับเข้าไปดูคอนโซลนะครับผม คอนโซลสภาพสวยๆไม่มีตำหนินะครับผมดูเลยนะไม่มีรอยแบบแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเบาะฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะสวยกว่าฝั่งคนขับนะไม่มีตำหนิขึ้นรถลงรถด้วยซ้ำนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ดีนะ ทรงเบาะเขาดูเหมือนแบบเป็นชาว gaming มากๆเลยนะครับผมถัดมาที่โครงสร้างนะครับ โอเค เนี่ยเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆโอเค ซื้อรถกับวิสารนะครับผมรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับผมอันนี้เราดูรอบๆไปแล้วนะว่าโครงสร้างเดิม 100% นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับผมว่าเจ้า 1.6e มีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Honda CR-V คันนี้นะอย่างแรกที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับผมมันคือความกว้างขวางดู Headroom มันเกิน1กำปั้นอีกนะอันนี้เรื่องจริงนะครับผมแล้วก็ทรงเบาะเนี่ยทรงเบาะเขานั่งสบายมากนะครับผมเหมาะกับผมสุดๆเลยนะครับผมสภาพอื่นๆภายในนะใหม่หมดแล้วก็ดูเจ้าของเดิมไปทำเคปล่ามาทั้งคันอ่ะดูสิ สวยนะงานดีดูรอยประกอบทุกอย่างสวยงามมากเนียนกริบเลยนะครับผมแล้วก็นี่นะเดี๋ยวผมลองนี่ให้ดูนะครับผม เข้าเกียร์ถอย กล้องมองหลังใช้งานได้จริงนะครับผมสามารถเปลี่ยนมุมมองกล้องได้นะครับผมนี่นะครับ ผมชอบอันที่2สุดนะตามที่ผมเคยบอกนะครับผมแล้วก็เกียร์คันนี้ มันจะไม่ได้เป็นเกียร์ที่คอนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นเกียร์ที่แบบเลื่อนปกตินะมันเป็นแบบกดซึ่งการใช้งานง่ายมากๆนะมี auto start stop econ เบรกมือไฟฟ้าและก็มีเบรกโฮให้มานะครับผมตรงนี้ก็เป็นที่วางของพร้อม DC outlet นะครับช่องวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับผมตรงนี้ก็เป็นวางของได้นะ แล้วก็นี่พนักเท้าแขนเปิดออกมานะครับผม นี่นะเป็นช่องเก็บของลึกมากเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ดูสภาพพนักเท้าแขนนะอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆด้านใต้ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ aux ช่อง DC outlet แล้วก็ช่อง USB มาให้นะครับผมดีแล้วก็ดูพวงมาลัยนะพวงมาลัยผมบอกแล้วคันนี้ไม่มีตำหนิเลยเลขไมล์แท้ๆอยู่ที่ 110,191 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแอร์แบ็กคันนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมแอร์แบ็กเนี่ยมีเพียงพอนะนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 แอร์แบ็กรอบคันนะความปลอดภัยเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งแถว2ดีกว่ามาดูกันว่าแถว2ของ CRV เนี่ย feeling การนั่งมันกว้างขวางเหมือนด้านหน้าไหมนะครับผมตามผมมาเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะเห็นไหมประตูมันเปิดได้ขนาดเลยนะครับผมการขึ้นรถก็เลยจะง่ายนะนี่นะครับขึ้นเลย โอเคปิดประตู ข้างหลัง headroom ก็ยังเหลือ legroom ก็เหลือนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ประทับใจนะอย่างที่ผมบอกคันนี้เจ้าของเดิมนอกจากทำ Kevlar แล้วดูพรมของรถคันนี้นะครับผม มันเป็นชิ้นเดียวเห็นปะ งานละเอียดตรงรุ่นทุกอย่างนะเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆมันไม่ใช่แค่เอาอะไรมาใส่นะเขาหาสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเหมาะกับรถคันนี้มาใส่ทุกอย่างเลยนะครับผมสภาพเบาะด้านหลังผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆใหม่สุดๆนะแล้วก็ทั้งสองฝั่งมี ISOFIX มาด้วย ตรงกลางพนักเท้าแขนนะครับผมก็ เป็นช่องวางแก้วอยู่ตรงกลางเนาะอาจจะแบบให้วางแขนอยู่ริมๆอย่างนี้เนาะไม่ให้ชนแก้วชนขวดนะครับและตรงกลางนะครับมีช่องเสียบ USB มาให้2ตำแหน่งแอร์หลังมีมาให้ปรับระดับได้นะครับ โอเคเลย ที่โดยสารถือว่ากว้างขวางมากแล้วก็แอร์เนี่ย เห็นแอร์ตรงนี้ไหม สามารถปรับระดับได้นะครับปิดก็ได้ พูดง่ายๆแถว2แถว3เนี่ยความเย็นทั่วถึงแน่นอนเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะพามา ใช้คำว่าทดลองขับไม่ได้แล้วกันวันนี้ฝนตกหนักมากๆนะครับผมเดี๋ยวเป็นอันตรายเดี๋ยวผมเดินหน้าถอยหลังให้ดูอยู่แถวๆนี้แล้วกันเนาะมาดูความสมบูรณ์ของรถคันนี้กันแต่ว่าเนี่ยผมสตาร์ททิ้งไว้นานแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนนั่งตากแอร์อยู่ในรถนะครับผมมาตามมาดูนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะทดลองขับรถคันนี้ให้ดูนะก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าเกียร์แบบนี้ใช้งานไม่ยากนะเหมือนเดิมนะครับ P ก็คือ Park ใช่ไหม R reverse ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D ก็คือไปข้างหน้านะครับผมกดเลยจะเดินข้างหน้า เหยียบเบรกไว้นะกด D โอเคทีนี้เราก็เดินหน้าได้แล้ว เห็นไหมออกตัวนิ่งไม่มีกระตุกสะดุดใดๆนะครับผม เดี๋ยวผมลองหักเลี้ยวให้ดูนะ โอ้วงเลี้ยวโอ้วงเลี้ยวใช้ได้เลยนะ วงเลี้ยวไม่กินเลยนะครับผม สมมติผมอยากถอยหลัง ใช้เกียร์ออโต้นะครับผมเราควรจะหยุดรถให้นิ่งก่อนนะและเราค่อยใส่เกียร์ถอยหลังนี่นะครับเกียร์ถอยหลังก็แค่กดลงนะครับ โป๊ะเรียบร้อย ภาพจอหลังขึ้นเรียบร้อยนะครับผมถอยหลังได้ เห็นไหมไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกเลยนะครับผม ถือว่ารถคันนี้เนี่ยสมบูรณ์เลยนะ ขับเดินหน้าเล่นให้ดูอีกสักรอบ ไปเห็นไหม ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกเลยครับคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม นะฝนมันตกเนาะไม่อยากออกไปขับข้างนอกมันอันตรายนะครับ ฟรึบเนี่ยโอ้วงเลี้ยวเอาเรื่องเลยครับสบายเลยนะ ไม่กว้างพวงมาลัยเบาคุณผู้หญิงขับได้ง่ายๆเลยนะครับ โอ้แล้วการนั่งขับมันสบายมากจริงๆนะครับ โอเคครับ สำหรับลูกค้าที่อยากเดินทางมาที่วิสารออโต้คาร์นะวิสารออโต้คาร์เต็นท์ของเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้หรือว่าเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกนั่นเองนะมาไม่ถูกโทรมานะครับผมหรือ add ไลน์มาก็ได้นะเดี๋ยวเราให้ฝ่ายขายช่วยดูแลนะครับผมส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเจ้ารถสวยๆคันนี้นะซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะสบายใจได้นะครับผมเพราะวิสารออโต้คาร์ของเรารับประกันหลังการขายให้สูงสุดถึง2ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงและไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับผมวิสารออโต้คาร์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านหรือว่าจะซื้อสดก็ได้เช่นกันนะเราเอารถไปส่งให้คุณถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวและเหมือนเดิมครับโปรโมชั่นดีๆเรามีให้แน่นอนนะขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม 2.49% ตลอดอายุสัญญาก่อนจากกันนะรบกวนเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมหารถอะไรอยู่นะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะหรือจะโทรเข้ามาปรึกษาเราก็ได้นะครับฟรีนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.